เราก็ได้มาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าต้องใช้ความสามารถอย่างสูง
ต้องใช้การอสอค่ะ
อ๋อสอ ต้องชื่นชมมากขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่มาเป็นส่วนหนึ่งครั้งนี้ เสื้อน่ารักจังเลยขอตัวได้ไหมคะ อยากทราบว่าใครเป็นคนคิดแบบอะคะคิดมาได้ยังไง
ก็ในที่ประชุมอะค่ะก็จะมีคนออกแบบแล้วก็โหวตกันในที่ประชุมเลยอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เอาแบบเสื้อไป ให้ร้านเขาทำแล้วก็มาแจกเป็นมีสองแบบก็คือมีเสื้อของสตาฟบัณฑิตกับของน้องอะค่ะ
อืมก็เลยมาเป็นเสื้อของเราอย่างนี้นะคะเนี่ย ขอแอบจิกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะขอบคุณค่ะแอบโชว์นี่ค่ะเปลี่ยนเสื้อใหม่ที่พี่จอยให้มาแล้วนะคะเสื้อประจำวัน ตอนนี้เรามาดูเข้ามาดูพิธีการซ้อมกันเลยค่ะ ข้างในหอประชุม พิธีการซ้อมโซเกียตของเรา
รัตนาวา นางสาวกมลวรรณ สงวนศิริกุล นายกรภัทร สุขวานิชรัตน์ นายโกเมน หมายมั่น นายโกศล ปัญญา
ครับ